บทที่314ฮัวอี่เฮ่าสู้กับเทพสัตว์ร้ายตี้เทียน ในเวลานี้กำลังเสริมจากระยะไกลมาถึงแล้วคนที่บินอยู่ข้างหน้าคือผู้ทรงพลังจากนิกายดั้งเดิม เมื่อพิจารณาจากวงแหวนแห่งวิญญาณที่ปล่อยออกมาทีละวงบนร่างกายของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดมีอย่างน้อย7วงหรือสูงกว่ารวมทั้ง8วงด้วย มีบรรดาศักดิ์นักสู้ระดับ90นี้เป็นกำลังหลักเกือบทั้งหมดของนิกายดั้งเดิมความช่วยเหลือนี้ไม่สำคัญ ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่แค่นิกายดั้งเดิมเท่านั้นที่เข้ามาเบื้องหลังพวกเขายังมีปรมาจารย์วิญญาณมากกว่า100คน ซึ่งทุกคนล้วนอยู่ในวงที่6หรือสูงกว่านั้นรวมทั้ง5คนที่มีระดับ90ด้วย กล่าวอีกในหนึ่งคลื่นกำลังเสริมนี้จริงๆแล้วรวม10ระดับ90และทั้งหมดเป็นปรมาจารย์ญาณระดับสูง หลังจากที่ปรมาจารย์ญาณเหล่านี้มาถึงเมืองเชรคพวกเขาก็แยกย้ายกันไปที่กำแพงเมืองโดยรอบทันที ระดับ90ทั้งหมดลอยขึ้นไปในอากาศดูการต่อสู้ระหว่างตู่ปู้สือและตี้เทียนในอากาศ หนึ่งในระดับ90มาหาผู้เฒ่าเสวียนและพูดว่าผู้เฒ่าเราไม่สายเกินไป ผู้เฒ่าเสวียนรู้ว่าชายคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งจากนิกายดั้งเดิมเขาเป็นระดับ96ในนิกายดั้งเดิม สถานะของเขาด้อยกว่าของตู่ปู้สืออย่างมาก ผู้เฒ่าจินคุณมาทันเวลาถ้าคุณมาช้ากว่านี้อีกสักหน่อยเราอาจทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเราเป็นหนี้บุญคุณคุณมากมายผู้เฒ่าเสวียนหัวเราะ จินเผิงกล่าวว่าเอาหน้าคุณไม่ได้เป็นหนี้เราเลยเมื่อพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือคุณคิดว่าเรายินดีที่จะมาไหม พูดตามตรงความสัมพันธ์ของนิกายดั้งเดิมของเรากับสถาบันสื่อไหลเคอร์ของคุณนั้นไม่ดีนักจริงๆผู้เฒ่าเสวียนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่านี่เป็นเรื่องจริง ดังนั้นเมื่อฉันเห็นคุณฉันรู้สึกแปลกมากคุณเป็นอะไร จินเผิงกล่าวว่าสถาบันสื่อไหลเคอร์ของคุณได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้และช่วยเหลือผู้คนทั้งหมด ในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ของเราที่ถูกคุมขังเนื่องจากเข้าร่วมในการแข่งขันในหมู่พวกเขา เกือบทั้งหมดเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์จากประเทศของเราสิ่งนี้เราต้องตอบแทนความโปรดปราน เป็นเด็กชายชื่อฮัวอี่เฮ่าจากวิทยาลัยของคุณที่เดินทางมายังเมืองหลวงของเราเพื่อขอความช่วยเหลือ และบอกว่าเป็นเขาการช่วยเหลือเสร็จสิ้นแล้วในเมืองพระอาทิตย์ดังนั้นท่านอาจารย์จึงถูกเรียกตัว หลังจากการสนทนาสั้นๆเราก็มาโดยเร็วที่สุดเพราะเวลามีจำกัด ดังนั้นกลุ่มสองจึงตามหลังมา เป็นกำลังเสริมกองทหารไม่สามารถข้ามชายแดนได้แต่คราวนี้เราระดมนายวิญญาณได้ทั้งหมด1,000 คน อีเฮ่าเหรอเมื่อนายส่วนได้ยินว่าฮัวอี่เฮ่าไปขอความช่วยเหลือเขาก็ดีใจมาก นั่นหมายความว่าฮัวอี่เฮ่ายังมีชีวิตอยู่นี่เป็นข่าวดีและเขายังได้เชิญกำลังเสริมมาทันเวลาอีกด้วย ด้วยการเพิ่มผู้มีอำนาจเช่นนิกายดั้งเดิมและกำลังเสริมจากอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ แม้ว่ากองทัพสัตว์ร้ายจะโจมตีอย่างสุดกำลังแต่อย่างน้อยเชรคก็สามารถทนอยู่ต่อไปได้อีก 2-3 วัน ยิ่งกว่านั้นสัตว์วิญญาณในป่าชิงโต้จะทนต่อความสูญเสียเช่นนี้ได้จริงหรือ จินเผิงกล่าวต่ออาณาจักรทั้งสองควรได้รับคำขอของคุณเพื่อขอความช่วยเหลือในไม่ช้า กำลังเสริมของพวกเขาจะมาถึงภายใน2 วันอย่างมากที่สุดทำไมป่าชิงโต้ถึงบ้าคลั่งในครั้งนี้ เกิดอะไรขึ้นอีกครั้งกระแสน้ำของสัตว์ร้ายอย่างไรก็ตามหลังจากนี้เวลานี้ที่เราเป็นหนี้จะถูกชำระหมด แน่นอนว่าตอนนี้ผู้เฒ่าเสวียนไม่สุภาพเขาพยักหน้าแล้วพูดว่าโอเค ขอบคุณ นี่เป็นเหตุและผลที่ดีจริงๆสถาบันสื่อไหลเคอร์พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยสามก๊กช่วยเหลือตัวประกันเหล่านั้น และตอนนี้พวกเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบแทนความช่วยเหลือนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่นิกายดั้งเดิมเข้ามาพวกเขาเป็นเพราะอาณาจักรยานยานสวรรค์ทั้งหมด อย่าลืมว่าตอนนี้นิกายดั้งเดิมเป็นนิกายที่ปกป้องอาณาจักรยานยานสวรมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชวงศ์มากอ แน่นอนว่าเหตุผลที่อาณาจักรวิญญาณสวรรค์มาช่วยเหลือในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ ก็เพราะมันมีข้อตกลงที่ดีกับสถาบันสื่อไหลเคอร์ในแง่หนึ่งสถาบันสื่อไหลเคอร์เอง ก็อยู่ในอาณาเขตของวิญญาณสวรรค์เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีนักเรียนจำนวนมากที่สุดจากอาณาจักรยานยานสวร นักเรียนหลายคนที่สำเร็จการศึกษาจากเชรคตอนนี้ดำรงตำแหน่งสูงในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ การช่วยเหลือของราชวงศ์อิมพีเรียนในครั้งนี้ถือเป็นการแสดงความปรารถนาดี และการเกื้อกูลต่อพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัยอาจกล่าวได้ว่ามันสำเร็จได้หลายอย่างด้วยหินก้อนเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อความที่อีเฮ่าส่งทันเวลา เด็กคนนี้เดาได้อย่างชัดเจนว่าป่าชิงโต้จะดำเนินการอย่างไรก็ตาม หากกระแสอสูรไม่มา ผู้เฒ่าเสวียนถอนหายใจอย่างลับๆในใจนั่นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชายจริงๆแน่นอนว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดี อย่างเลวร้ายที่สุดพวกเขายังคงเป็นศัตรูกับนิกายดั้งเดิมต่อไป ตีเทียนบ้าหรือเปล่าจู่ๆเสียงของผู้เฒ่ามู่ก็ดังขึ้นข้างๆผู้เฒ่าเสวียน ผู้เฒ่าเสวียนรีบเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ฉันเห็นจักรพรรดิเทพศูนย์ตี้เทียนโดยมีร่างของมังกรดำขนาดใหญ่ที่ลุกเป็นไฟด้วยเปลวไฟสีม่วงเข้ม การโจมตีทุกครั้งดูเหมือนจะทะลุทะลวงท้องฟ้าและอมตพิษก็ถอยกลับอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถต้านทานมันได้อีกต่อไป นอกจากนี้โมเมนตัมอันงดงามยังเต็มไปด้วยรสชาติของการบดขยี้ เขากำลังเผาผลาญพลังชีวิตของตัวเองหรือเปล่าผู้เฒ่าเสวียนพูดด้วยน้ำเสียงที่ขาดหาย ผู้เฒ่ามู่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มไม่มันควรจะใช้พลังมากเกินไปเห็นได้ชัดว่าเขายังพบว่ากำลังเสริมของเรามาถึงแล้ว และเขาต้องการพลิกกลับสถานการณ์ด้วยตัวเอง ยาพิษไม่สามารถต้านทานมันได้อีกต่อไป มาเริ่มกันเลยไปเถอะไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยราคาเท่าใดเราก็จะต้องปราบปรามเขา และหากกำลังเสริมมาถึงภายใน2 วัน เราก็จะไม่กลัวพวกเขาอีกต่อไปสัตว์ร้ายในป่าชิงโต้ ปังก่อนที่ผู้เฒ่าทั้งสองจะบินขึ้นมีการระเบิดบนท้องฟ้า ร่างหลักของตู่ผู้สือถูกถล่มและตกลงมาจากท้องฟ้าสายฟ้าสีม่วงส่องประกายไปทั่วร่างกายของเขา และเลือดก็พุ่งออกมาอย่างดุเดือดนอกจากนี้ยังมีบาดแผลเลือดหลายสิบแผลบนร่างของเทพอสูรตี้เทียน จริงๆแล้วเขาแลกอาการบาดเจ็บกับอาการบาดเจ็บและโจมตีตู่ผู้สืออย่างแรง พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายความเกลียดชังต่อการตายของสัตว์มงคล ความเกลียดชังในการฆ่าชนเผ่า แม้ว่าวันนี้ข้าจะล้มลงที่นี่ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดเสียงอันบ้าคลั่งของตี้เทียนดังก้องไปทั่วทั้งเมือง และเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้งด้วยเสียงคำรามเปลวไฟสีม่วงที่ลุกไหม้บนร่างกายของเขาค่อยๆกลายเป็นสีม่วงทอง ใบหน้าของผู้เฒ่าเสวียนและผู้เฒ่ามู่เปลี่ยนไปอย่างมากด้วยการเพาะปลูกของตี้เทียนมากว่า 800,000 ปี หากเขาต่อสู้จนตายไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ดังนั้นแม้ว่าเชรคจะมีกำลังเสริมเหมือนนิกายดั้งเดิมอยู่แล้ว ก็จะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากอย่างแน่นอนและเมืองก็อาจจะถูกทำลายด้วยซ้ำท้ายที่สุดแล้วมีทหารหลายแสนคนอยู่ข้างนอก ตี้เทียนคุณกล้าดียังไงถ้าคุณกล้าทำลายฉันเชรคฉันจะทำลายมรดกในอนาคตของป่าชิงโต้ของคุณ ทันใดนั้นความคิดทางจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งก็มาจากกำแพงเมืองทางตอนใต้ของเชรค ความคิดทางจิตวิญญาณนี้แพร่กระจายไปทั่วท้องฟ้าเหนือเมืองเชรคในทันที และผู้คนที่มีอำนาจทุกคนในระดับ 90 ก็ได้ยินมันอย่างชัดเจนเทพสัตว์ร้ายก็ไม่มีข้อยกเว้นโดยธรรมชาติ หลังจากนั้นทันทีร่างที่มีแสงสีทองทั่วร่างกายค่อยๆลอยขึ้นมาจากเมือง ด้านหลังเขาแสงและเงาสีโรสโกลก็ค่อยๆปรากฏขึ้น ไม่ใช่รูปลักษณ์ของสัตว์ร้ายอันเป็นมงคลของจักรพรรดินั่นก็คือราชสีห์ทองคำสามตาใช่หรือไม่ อีเห้าผู้เฒ่ามู่และผู้เฒ่าเสวียนอุทานพร้อมกัน ไม่ใช่หัวอีเห้าที่ส่งความคิดทางจิตวิญญาณของเขาและขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่ใช่หรือ ในเวลานี้วงแหวนวิญญาณทั้ง7บนร่างกายของเขาส่องแสงสีขาวสีม่วงสีดำสีดำสีโรสโกลและสีแดง สีแหวนวิญญาณที่ถูกโค่นล้มทำให้ทุกคนตกตะลึง ขณะที่เขาขึ้นไปบนท้องฟ้าร่างหลายร่างก็โผล่ออกมาทีละคนและติดตามเขาไปปกป้องเขาไว้ตรงกลาง หนึ่งในนั้นคือเหยียนเศร้าเจ๋อคณบดีแผนกศิลปะการต่อสู้ของสถาบันสื่อไหลเคอร์ ใช่เหมยเอ๋อรองคณบดีและเชียนหลินเอ๋อ ในหมู่พวกเขามีเพียงเซียนหลินหลินเอ๋อเท่านั้นที่เห็นฮัวอีเฮ่ากลับมาเร็วและเธอเป็นคนเดียวที่เดาได้ว่า กองทัพอันเดตที่ซื้อเวลาของเมืองเชรคและโจมตีกองทัพสัตว์วิญญาณอย่างแรงนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับเขา อีเฮ่าอย่าไร้สาระคุณจะเข้ามาแทรกแซงการต่อสู้ระดับนี้ได้อย่างไร ดวงตาที่สวยงามของเซียนหลินเอ๋อเบิกกว้างและเธอก็ตะโกนด้วยความโกรธ ฮั่วอวี่เฮ่าเหลือบมองเธอหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าคณบดีอมตะ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะฉัน ฉันไม่สามารถดูชีวิตของเชรคให้สูญเปล่าได้เชื่อฉันสิฉันสามารถแก้ไขมันได้ ไม่เซียนหลินเอ๋อตะโกนอย่างแรงยกมือขึ้นแล้วคว้าเขาไว้ อย่างไรก็ตามทันใดนั้นรัศมีแปลกๆก็แพร่กระจายออกจากร่างกายของฮั่วอวี่เฮ่า แม้ว่าการบริโภคของพวกเขาเองจะมหาศาล แต่เซียนหลินเอ๋อและเหยียนเส้าเจ๋อ ต่างก็เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ 95 เขาขาดสติไปชั่วคราว ฮั่วอวี่เฮ่าใช้ประโยชน์จากความสับสนชั่วขณะเพื่อเร่งความเร็วและบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงและเงาของสัตว์ร้ายสีทองสามตาที่อยู่ข้างหลังเขาแข็งแกร่งขึ้น บนหน้าผากดวงตาแห่งโชคชะตาเปิดออกความผันผวนทางจิตวิญญาณอันทรงพลังพุ่งเข้าหา เทพสัตว์ร้ายในอากาศโดยไม่มีสิ่งกีดขวางแสงสีโรสโกลเริ่มส่องสว่างอยู่บนตัวเขา เมื่อเปรียบเทียบกับเปลวไฟสีม่วงทองบนร่างของจักรพรรดิอสูรตี้เทียนบนท้องฟ้า แสงบนร่างของฮั่วอวี่เฮ่าก็เหมือนกับหิ่งห้อยเมื่อเทียบกับดวงจันทร์ที่สว่างไสว อย่างไรก็ตามทันทีที่แสงสีแดงทองเล็กๆนี้เริ่มลุกไหม้พื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะเริ่มบิดเบี้ยวเล็กน้อย ในระยะไกลเสียงกรีดร้องอันโศกเศร้าก็ดังขึ้นจากกองทัพสัตว์วิญญาณที่สงบสุขแต่เดิม เปลวไฟบนตี้เทียนซึ่งแต่เดิมอยู่ในสภาพบ้าคลั่งจู่ๆดวงตาสีทองของเขาจ้องมองไปที่ฮั่วอวี่เฮ่า และเสียงคำรามอันโกรธเกรี้ยวของเขาก็กลายเป็นความประหลาดใจคุณถูกสังเวยโดยสัตว์ร้ายนั่นคุณเอง ฮั่วอวี่เฮ่าเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่าใช่ ฉันเองชิวเอ๋อถูกสังเวยให้ฉันและกลายเป็นแหวนวิญญาณที่6ของฉัน เธอยังรวมพลังสัตว์มงคลทั้งหมดของเธอเข้ากับร่างกายของฉัน คุณควรรู้ว่าสัตว์มงคลของจักรพรรดิมีดวงตาทั้ง3ดวงนี้ถือโชคลาภของป่าชิงโต้ทั้งหมด แม้ว่าชิวเอ๋อจะตายไปแล้วแต่มรดกของสัตว์มงคลของจักรพรรดิก็ยังอยู่ที่นั่นถ้าฉันตายเหมือนกัน ชะตากรรมนี้จะคงอยู่กับฉันโดยสมบูรณ์ถูกตัดออกนี่ก็หมายความว่าชะตากรรมของป่าชิงโต้ทั้งหมดจะถูกตัดออก ไอสารเลวตี้เทียนคำรามและเมื่อสำรวจกรงเล็บของมังกรเงากรงเล็บสีม่วงทองที่แข็งแกร่งก็ห่อหุ้มร่างของฮั่วอวี่เฮ่า ผู้เฒ่าเสวียนผู้เฒ่ามู่และผู้เฒ่าทุกคนจากศาลาโพไซดอนของสถาบันเชรครีบขึ้นไปในอากาศพร้อมกันเพื่อพยายามช่วยเหลือเขา อย่างไรก็ตามทันใดนั้นฮั่วอวี่เฮ่าก็ตะโกนว่าไม่มีใครได้รับอนุญาตให้มาที่นี่ โดยมีร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลางความคิดทางจิตวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งก็ระเบิดออกมา ทุกคนรู้สึกว่าจิตวิญญาณของพวกเขาสั่นสะเทือนแม้ว่าการฝึกฝนของพวกเขาจะแข็งแกร่งมาก แต่ร่างกายของพวกเขาในอากาศก็อดไม่ได้ที่จะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ความเร็วการโจมตีของตี้เทียนนั้นเร็วมาก ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที กรงเล็บมังกรสีม่วงทองขนาดใหญ่ได้ตกลงไปที่ฮัวอี่เฮ่าแล้วจับเขาไว้ในมือของเขา น่าแปลกที่ฮัวอี่เฮ่าไม่ขัดขืนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงบราวกับว่าเขาไม่สนใจสัตว์ร้ายที่ดูร้ายที่สุดในโลกทุกวันนี้ เขาเงยหน้าขึ้นสูงมีเพียงความโล่งใจและความภาคภูมิใจในดวงตาของเขาเท่านั้น กรงเล็บมังกรสีม่วงทองตกลงบนอีเอวและพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งถูกส่งเข้าสู่ร่างกายของเขา เปลวไฟสีโรสโกลที่ลุกไหม้ก็ดับลงทันที นี่คือพลังของเทพพอศูนย์ตี้เทียนแม้แต่ทะเลแห่งวิญญาณอันลุกโชนของเขาก็ยังคงอยู่ต่อหน้าเทพอศูนย์นี้ได้อย่างง่ายดาย ใช่ฮัวอี่เฮ่าเพิ่งจุดไฟเผาทะเลจิตวิญญาณของเขาหลังจากหลุดพ้นจากข้อจำกัดของเซียนหลินเอ๋อ และเหยียนเศร้าเจอมิฉะนั้นไม่ว่าพลังจิตของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาจะข่มขู่ระดับ 95 ด้วยระเบิดวิญญาณได้อย่างไร ในเวลานี้ทะเลแห่งวิญญาณที่ลุกโชนของเขาถูกบังคับดับโดยเทพสัตว์ร้าย เมื่อกรงเล็บมังกรสีม่วงทองถูกถอนออกฮัวอี่เฮ่าก็ถูกนำตัวไปหาตี้เทียนด้วย ความสูงของฮัวอี่เฮ่าไม่ดีเท่ากับรัศมีดวงตาสีทองของตี้เทียน เขาดูตัวเล็กมากเมื่อปรากฏตัวต่อหน้าตี้เทียน ไอ้สารเลว คุณเป็นคนล่อลวงสัตว์ร้ายและทำให้เขาสังเวยเพื่อคุณเชื่อหรือไม่ว่าฉันมีวิธีทรมานคุณมากมายนับไม่ถ้วน ทำให้ชีวิตของคุณเลวร้ายยิ่งกว่าความตายความกดดันที่น่าสะพรึงกลัว ทำให้ร่างกายของฮัวอี่เฮ่าพื้นที่โดยรอบดำเนินต่อไปเพื่อแสดงสัญญาณของการกระจายตัว และแรงดูดที่รุนแรงดูเหมือนจะดึงวิญญาณของเขาออกมาความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเกิดขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงความเจ็บปวดฮัวอี่เฮ่ายังทนทุกข์ไม่พอหรือ สิ่งที่ตี้เทียนนำมาให้เขาในตอนนี้จะเทียบได้กับความเจ็บปวดที่เขารู้สึกเมื่อรวมกับจักรพรรดิน้ำแข็งได้อย่างไร เทียบกับตอนที่เขาดื่มน้ำพุร้อนให้ตงเอ๋อได้อย่างไรสำหรับความเจ็บปวดทางจิตวิญญาณ มีอะไรอีกที่สามารถเปรียบเทียบได้กับความโศกเศร้าครั้งใหญ่ที่ตงเอ๋อกำลังหลับไหลและชิวเอ๋อนำมาให้เขาเมื่อเขาสังเวย ฮัวอี่เฮ่าสงบมากเนื่องจากความเจ็บปวดเหงื่อหยดใหญ่จึงไหลลงมาที่หน้าผากของเขา แต่เขาถูกควบคุมโดยตี้เทียนและยังคงมีเพียงความภาคภูมิใจบนใบหน้าของเขาเขาไม่ได้ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ไม่ต้องพูดถึงการขอความเมตตาเขาเพียงแค่มองดูเทพสัตว์ร้ายด้วยสายตาที่สงบ ราวกับว่าความตายซึ่งมาถึงเมื่อไรก็ได้นั้นไม่มีอะไรสำหรับเขาเลย ตี้เทียนหากคุณกล้าทำร้ายเขาฉันสาบานในฐานะปรมาจารย์ของศาลาโพไซดอนของสถาบันสื่อไหลเคอร์ ว่าฉันจะฆ่าสัตว์วิญญาณทั้งหมดในป่าชิงโต้ของคุณโดยไม่ทิ้งหญ้าไว้แม้แต่ใบเดียวตกอยู่ในมือของเทพสัตว์ร้ายด้วยความเต็มใจ ในมือของเขาดวงตาของผู้เฒ่าเสวียนกำลังจะระเบิดและเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วคำราม ใช่การมาถึงของกระแสสัตว์ร้ายอาจเกิดขึ้นโดยฮั่วอี่เฮ่า อย่างไรก็ตามฮั่วอี่เฮ่าทำเงินให้กับสถาบันสื่อไหลเคอร์ได้มากเพียงใดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาสร้างจิตวิญญาณที่ไม่เคยมีมาก่อนและมีบทบาทสำคัญในความเจริญรุ่งเรืองของแผนกแนะแนววิญญาณของสถาบัน เขาเป้ยเป้ยและคนอื่นๆได้ก่อตั้งนิกายถังและเข้าร่วมการแข่งขันการต่อสู้วิญญาณของสถาบัน ซึ่งได้รับเกียรติสูงสุดสำหรับสถาบันแห่งนี้เพื่อปกป้องความรุ่งโรจน์ของเชรคเขาจะเสี่ยงชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำเขายังเป็นผู้สืบทอดที่กำหนดโดยผู้เฒ่ามู่เขาเป็นเจ้าของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ขั้นสุดยอด และเป็นความภาคภูมิใจของสถาบันสื่อไหลเคอร์ครั้งนี้ เขานำทุกคนในนิกายถัง และช่วยเหลือตัวประกันเกือบทั้งหมดที่ถูกคุมขังโดยอาณาจักรสุริยันจันทรา นับเป็นอุบัติเหตุโดยสิ้นเชิงที่เขาเสียสละโดยสัตว์มงคลของจักรพรรดิ ภัยพิบัติครั้งนี้บอกได้เพียงว่าต้องนำพาเชรคมาด้วยโชคชะตาเท่านั้นและเมื่อภัยพิบัติกำลังจะมาถึงในที่สุด เขาก็ก้าวออกมาให้อาหารเสือและกำจัดภัยพิบัตินี้ให้กับวิทยาลัยได้อย่างไรผู้เฒ่าเสวียนจะเฝ้าดูเขาตายได้อย่างไร จักรพรรดิเทพอสูรตี้เทียนพูดอย่างเย็นชาฉันไม่เคยวางแผนที่จะปล่อยเมืองเชรคไป ฉันจะฆ่าคุณทั้งหมดแต่ฉันอยากรู้ว่าคุณจะทำลายชิงโต้ได้อย่างไร ฉันทำได้จู่ๆฮัวอี่เฮ่าก็พูดอย่างเย็นชาแม้ว่าเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากภายใต้แรงกดดันของตี้เทียน แต่ความคิดทางจิตวิญญาณนี้ยังคงถูกถ่ายทอดเข้าสู่จิตใจของตี้เทียนอย่างถูกต้อง ฉันมีมรดกการสังเวยของสัตว์มงคลของจักรพรรดิ ฉันควบคุมพลังแห่งโชคชะตาที่เธอเคยควบคุม บางทีฉันอาจจะเอาชนะคุณไม่ได้และฉันก็ไม่สามารถตัดสินชะตากรรมของคนที่แข็งแกร่งเช่นคุณ แต่อย่างน้อยฉันสามารถตัดสินใจชะตากรรมของตัวเองได้แค่คิดฉันก็สามารถตัดชะตากรรมของฉันออกไปได้ ในเวลานั้น ชะตากรรมของป่าชิงโต้ก็จะถูกตัดออกเช่นกันแต่ละคำมีพลังทางจิตวิญญาณอันทรงพลัง คุณกำลังขู่ฉันเหรอตี้เทียนคำรามด้วยความโกรธ ฮัวอี่เฮ่าพูดอย่างใจเย็นพูดได้เลยว่าเมืองเชรคถูกทำลายและป่าชิงโต้ก็ถูกฝังไว้กับเขา ในฐานะเทพสัตว์ร้ายคุณไม่คิดเกี่ยวกับคนของคุณเองเหรอ ตี้เทียนคำรามด้วยความโกรธเจ้าเมืองเชรคได้สังหารผู้คนของฉันไปมากมาย ความบาดหมางนองเลือดเช่นนี้สามารถชำระล้างได้ด้วยเลือดมนุษย์ของเจ้าเท่านั้น ฮัวอี่เฮ่าพูดอย่างไม่สุภาพคุณขอมันหากคุณไม่นำกองทัพสัตว์ร้ายมาโจมตีเรา คุณจะทนทุกข์ทรมานจากการโจมตีอย่างหนักได้อย่างไรแต่อย่างน้อยตอนนี้คนของคุณมากกว่าครึ่งยังมีชีวิตอยู่ คุณยังสามารถรักษาสมดุลของระบบนิเวศได้ หากคุณต่อสู้ต่อไปการตายของฉันจะทำให้ชะตากรรมของป่าชิงโต้หายไป ของทวีปโต้หลัวให้คุณไปหลังจากทำลายเมืองเชรคสำหรับพวกเขาแล้วป่าชิงโต้นั้นเป็นบ้านสมบัติขนาดใหญ่ หลังจากได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากสถาบันสื่อไหลเคอร์ของเราด้วยค่าเสียหายพวกเขาจะโจมตีคุณ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเวลา ดังนั้นหากเมืองเชรคตายป่าชิงโต้ก็จะตาย ถ้าคุณล่าถอยตอนนี้คุณก็ยังคงมีความหวังอยู่ ความโกรธของตี้เทียนก็สงบลงและดวงตาสีทองของเขาก็ลึกลงเขาไม่คำรามอีกต่อไป และยังสื่อสารกับฮัวอีเฮ่าผ่านความคิดทางจิตวิญญาณของเขาด้วย ใช่คุณพูดถูกหากเมืองเชรคตายป่าชิงโต้ของเราก็มีแนวโน้มจะพังทลายลงอย่างแน่นอน แต่ถึงแม้เราจะล่าถอยในครั้งนี้พวกคุณจะไม่ทำลายพวกเราในอนาคตใช่หรือไม่ ไม่คุณคิดผิดมนุษย์พวกคุณไม่รู้จักพอเมื่อคุณเป็นเพียงปรมาจารย์วิญญาณ คุณต้องการวงแหวนวิญญาณจำนวนมากแล้ว ตอนนี้คุณมีอาชีพเป็นปรมาจารย์วิญญาณแล้ว ปรมาจารย์วิญญาณธรรมดาบางคนที่ไม่สามารถเลื่อนขั้นไปสู่ระดับสูงได้ก็สามารถก้าวหน้าผ่านวิธีการพิเศษได้เช่นกัน แม้ว่าคุณภาพของแหวนวิญญาณที่พวกเขาต้องการจะต่ำแต่พวกเขายังคงต้องฆ่าสัตว์ร้ายของเราเพื่อให้ได้ทางเข้า คราวนี้ป่าของเราได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงและมันจะยากยิ่งขึ้นในการป้องกันตัวเองในอนาคต เมื่อวิญญาณนำทางของคุณมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆเป็นไปได้ไหมที่วิญญาณของเราจะมีที่ว่างสำหรับการอยู่รอด สัตว์วิญญาณของพวกเราถูกเจ้าบีบรัดจนเกินไปไม่ช้าก็เร็ว เราก็จะถูกเจ้าเป็นทาสอย่างสมบูรณ์และสูญพันธุ์ไปโดยสิ้นเชิง ดังนั้นข้ายอมตายไปพร้อมกับเจ้าทุกวิถีทาง ดีกว่าต้องผ่านกระบวนการที่คนของเจ้าค่อยๆถูกทำลายล้างและถูกผลักดันเข้าไปความสิ้นหวัง จู่ๆคำพูดที่สงบของตี้เทียนก็ทำให้ฮัวอีเฮ่าตกตะลึงกล่าวอีกในหนึ่งเขาไม่เคยดูบ้าเลย เทพอสูรฉันต้องการถามคำถามคุณฮัวอีเฮ่าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาอารมณ์ของเขาให้สงบที่สุด เขารู้ดีว่าด้วยพลังของเทพอสูรตีเทียนแม้ว่าพลังจิตของเขาจะผันผวนเล็กน้อยก็ตามคงจะสัมผัสได้ชัดเจนอย่างแน่นอน คุณพูดตี้เทียนพูดอย่างใจเย็น แต่ในดวงตาสีทองขนาดใหญ่ของเขาฮัวอีเฮ่ามองเห็นร่องรอยของความเหงา ฮัวอีเฮ่ากล่าวว่าคุณคือราชาแห่งสัตว์ร้ายผู้พิทักษ์สัตว์วิญญาณทั้งหมดและเป็นสัตว์ร้ายตัวแรก ใน10สัตว์ที่ดุร้ายที่สุดที่มนุษย์จัดอันดับไว้อย่างไรก็ตามคุณต้องยอมรับด้วยว่าจากมุมมองทางปัญญาล้วนๆในหมู่พวกเรามนุษย์นักปราชญ์นั้นเหนือกว่าสัตว์วิญญาณของเจ้ามากใช่ไหม ตี้เทียนกล่าวถูกต้องมิฉะนั้น มนุษย์ทั้งหลายคงไม่สามารถมาถึงทุกวันนี้ได้จากเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ ซึ่งไม่มีคุณสมบัติพอที่จะใช้เป็นอาหารได้ในเวลาเพียงหมื่นปี แม้ว่าฉันจะไม่อยากจะยอมรับก็ตามพวกคุณได้กลายเป็นผู้นำของทั้งทวีปแล้วจริงๆฮั่วอี่เฮ่ากล่าวว่าแล้วคุณคิดว่าด้วยการพัฒนาของอาชีพปรมาจารย์วิญญาณ จำนวนปรมาจารย์วิญญาณและปรมาจารย์วิญญาณก็เพิ่มขึ้น มนุษย์เราจะค้นพบความไม่สมดุลในวงจรระบบนิเวศที่ค่อยๆปรากฏขึ้นระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณหรือไม่ บางทีปรมาจารย์วิญญาณและปรมาจารย์วิญญาณส่วนใหญ่จะเพิกเฉยต่อสิ่งนี้เพราะผลประโยชน์ของตนเอง อย่างไรก็ตามจะต้องมีคนที่มองการไกลและมีอำนาจบางคนที่ตระหนักถึงการมีอยู่ของปัญหานี้ ใช่ไหมท้ายที่สุดแล้วหากสัตว์วิญญาณสูญพันธุ์อะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเรา ปรมาจารย์วิญญาณจะมีประโยชน์อะไรเราจะสูญเสียโอกาสที่จะมีวงแหวนวิญญาณในอนาคต อาชีพของปรมาจารย์วิญญาณจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ตลอดไปใช่ไหม เป็นผลเสียต่อการพัฒนาของทั้งปรมาจารย์วิญญาณ หลังจากที่ตี้เทียนเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าแล้วไงล่ะมนุษย์พวกคุณมีวิธีจำกัด ความโลภของปรมาจารย์วิญญาณหรือไม่ หยุดล่าคนของฉันได้แล้ว ฮัวอี่เฮ่ากล่าวว่าไม่มีทางสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีความโลภในตัวเองและไม่มีใครเต็มใจที่จะสละโอกาสที่จะแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นหากคุณหวังว่ามนุษย์จะไม่ได้รับวงแหวนวิญญาณอีกต่อไปนั่นก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ปัญหาผลประโยชน์สามารถแก้ไขได้ด้วยความสนใจเท่านั้น ตี้เทียนตกตะลึงกำไรจะแก้อะไรได้คุณหมายถึงคุณมีวิธีแก้ไขปัญหาแหวนวิญญาณหรือเปล่า ฮัวอี่เฮ่ากล่าวว่าฉันไม่แน่ใจแต่อย่างน้อยฉันก็พยายามได้คุณช่วยผ่อนคลายการปราบปรามฉันได้ไหม ฉันจะไม่มีวันหนีไม่เช่นนั้นฉันจะไม่ออกมาฉันมีอะไรจะแสดงให้คุณดู